สวัสดีครับ ผมวิลลี่มิลาชนะครับ วันนี้เราอยู่กับรถ บี เอ็ม Series สาม ตัวใหม่นะครับ เป็น บี เอ็ม รุ่น F สามสิบ นะฮะ ตัวนี้เนี่ย ได้ใส่จอระบบ Android สิบ นิ้วนะครับ แล้วก็งานติดตั้งกล้องมองหลังนะฮะ เข้าไปในบริเวณที่มือจับเดิมของของรถเลยนะฮะ ตัวกล้องเนี่ยก็จะติดฝังไว้ที่บริเวณมือจับเดิมเลยนะฮะ สวยงามเลยนะครับ เข้ารูปนะฮะ ส่วนด้านในเนี่ยก็จะเป็นระบบจอ Android แบบ สิบ นิ้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับว่าเป็นยังไง ตัวนี้นะครับ จะเป็นจอ สิบ นิ้วนะฮะ เป็นแบบ wide screen นะ หน้าจอแบบพาโนรามาเลยนะฮะ แล้ว built-in ฝังไว้บนคอนโซลด้านหน้านะฮะ เล่นแอปต่างๆได้เลยนะฮะ เดี๋ยวอย่างแรกเลยนะ เดี๋ยวลองเล่นไฟเพลงไฟหนังก่อนเลยฮะเข้าไฟเพลงไฟหนังโหลด ยู เอส บี มานะฮะ ดูได้เลย ภาพสวยคมชัดเลยครับ ความละเอียดหน้าจอเป็นแบบ Full เอช ดี เลยนะฮะ สวยจริงๆครับตัวนี้ นอกจากนี้นะฮะ ยังเล่นอย่างเรื่องของแผนที่นำทางได้ด้วยครับ เดี๋ยวเราเราไปแผนที่นำทางนะฮะ Google Map นะฮะ ไปไหนไม่มีหลงฮะ แผนที่นะฮะ ทัชสกรีนบนหน้าจอได้เลยนะนอกจากแผนที่แล้วเนี่ย เรายังสามารถดู YouTube ที่จอได้เลยนะครับ เข้าแอป YouTube ฮะ ท่านสามารถเลือกชมวิดีโอหรือว่าเพลงหรือว่าหนังต่างๆเนี่ยจาก YouTube ได้เลยนะฮะ อันนี้ก็ The Voice ครับ รายการโปรดที่ทุกคนชื่นชอบนะฮะ
สนับสนุนโดย แปรงสีฟัน Systema Soft and Slim True Money Wallet
การใช้งานที่ iDrive นะครับ ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะฮะ
น้ำดื่มสิง
ที่ปุ่ม iDrive เนี่ยของรถนะฮะ เราสามารถ control ใช้งาน back หรือว่า control
กลับเข้าสู่การแข่งขันในรอบ
ได้เหมือนเดิม
Battle ของ The Voice Season ห้า
แล้วคันนี้เนี่ยได้ติดตั้ง Tuner ทีวีดิจิตอลด้วยนะครับ
และทีมที่จะขึ้นเวทีปิดท้ายรอบ Battle คือลูกทีมของโค้ชดา
Tuner ทีวีดิจิตอลเนี่ยเป็นของ Asuka นะฮะ เล่นระบบทีวีดิจิตอลแบบความเร็วสูงเลยทะลุ
สำหรับเหตุผลที่เขื่อนของกฟผสามารถทนทานแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวที่รุนแรงได้นั้นก็คือ
ร้อยหกสิบ ความเร็ว สูงมากนะตัวนี้ทะลุร้อยหกสิบนะฮะ ภาพคมชัดนะฮะ
โครงสร้างทางวิศวกรรมเขื่อนที่แตกต่างจากอาคารทั่วไป
ครับ งานติดตั้งดีๆอย่างนี้นะฮะ
โดยที่เขื่อน
ใน บีเอ็ม Series สามตัวใหม่นะฮะ
มีฐานที่กว้าง รูปทรงเขื่อนเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู
ท่านผู้ชมสามารถติดต่อที่ผมวิลลี่นะที่เบอร์โทรศูนย์แปดหก
และใช้วัสดุที่มีความแข็งแรง
เก้าห้าหก
ยืดหยุ่น
หกหกห้าเก้านะครับ
สามารถต้านทานแรงสั่นสะเทือนได้เป็นอย่างดีส่วนแผ่นดินไหว
ขอบคุณมากนะครับ วันนี้สวัสดีครับ